อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะนักเรียนค่ะ ทีนี้ อ่ะโอเค อ่ะทีนี้นะคะ วันนี้นักเรียนจะได้เจอกับคุณครูนะคะก็คือในรายวิชาศาสนาและก็ศีลธรรม นะคะของระดับชั้นม สาม อ่ะทีนี้เนี่ยครูแจ้งก่อนเลยนะคะในรายวิชานี้เนี่ยมันจะมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มถูกไหมแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย เตรียมสมุดขึ้นมาอีกหนึ่งเล่ม นะคะอ่าทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมาอีกหนึ่งเล่มอ่ะจะใช้เอ่อหนังสมุดเนี่ยเราจะใช้เป็นปกอ่อน นะคะคือเล่มบาง อ่าให้เรียนเตรียมขึ้นมาคนละหนึ่งเล่มนะแล้วก็ตอนนี้เอาหนังสือขึ้นมาได้แล้วนะคะลูกอ่าทีนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะข้อปฏิบัติสำหรับนักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ อ่าหนึ่งเลยคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเปิดกล้อง นะคะให้เรียนเปิดกล้องสองปิดไมค์ อ่าสามก็คือเปิดไมค์เนี่ยเมื่อมีการสนทนาถามตอบ นะคะแล้วก็ปิดไมค์ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากที่น้องเนี่ยตอบคำถามเสร็จแล้วอ่าทีนี้เนี่ย โอเค โอเคพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะคุณครูก็พร้อมแล้วนะคะอ่ะหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะลูกทีนี้ อ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ต่อมาในวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนหนึ่งนะคะให้ตัวสื่อไปออกในหน้าที่หนึ่งในหน้าที่หนึ่งในที่หนึ่งนะคะหน่วยที่หนึ่งนะคะหน้าหนึ่งเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาก่อนอื่นก่อนที่เราจะดูจุดประสงค์การเรียนรู้ ก็คือต้องบอกว่าในการอธิบายการแพร่พระพุทธศาสนาหรือศาสนาเนี่ยได้นะคะส่วนข้อสอง ในข้อที่สองที่ความสำคัญของพระพุทธศาสนา ในส่วนของข้อที่สองก็คือวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนเนี่ยนับถือนะคะในฐานะที่ช่วยสร้างสรรค์อารยธรรมแล้วก็ความสงบสุขแก่โลกนะคะอ่ะอันนี้คือในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้ที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ อ่ะต่อมา อ่ะมาเรียนหนังสือไปหน้าสองหรือไม่ก็ไปนะที่ไม่ว่าเรียนรู้เนี่ยคือแบ่งออกเป็นออกมาสามหัวข้อนะคะที่คือในพวกนี้หัวข้อคือแนวทางแนวทางการศาสนาเราจะมีอะไรบ้าง นะคะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วถูกต้องไหมลูกทรงพิจารณาเห็นว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยลึกซึ้ง ลึกซึ้งแล้วนะคะการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในครั้งพุทธกาลเนี่ยศูนย์กลางการเผยแพร่เนี่ยขึ้นอยู่กับพระพุทธเจ้านะคะลูกแม้ภายหลังเนี่ยพระองค์จะดับขันธ์หรือว่าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยแต่เหล่าสาวกเนี่ยก็ยังได้ออกสืบสานนะคะสืบสานพระพุทธศาสนาอาปณิธานการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นะคะนักเรียนอ่ะโดยมีอะไรโดยมีสถาบันของพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงอุปถัมภ์ทำนุบำรุงนะคะแล้วก็ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยให้เผยแพร่ขยายไปยังดินแดนต่างๆอ่ะพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่มีแค่ออกคนไทยเราหรือว่าประเทศไทยเรานะคะที่ออกนับถือพระพุทธศาสนาอ่ะในบางประเทศอย่างเช่นออกพื้นที่หรือว่าบริเวณออกประเทศเพื่อนบ้านของเรา นะคะก็มีบ้างที่นับถือ พระพุทธศาสนา นะคะเพราะว่าการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีมาตั้งแต่อดีตอ่านะคะ ต่อเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในหน้าที่สองของเลย แนวทางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในสมัยโบราณอ่านี่คือหัวข้อแรกนะคะหนึ่งเลยก็จะมีอะไรก็จะมีการเผยแพร่ด้วยการแสดงธรรมการเทศอ่าการแสดงธรรมหรือการเทศนี้นะคะเรียนณปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีอยู่ถูกต้องไหมเวลาน้องไปวัดอ่าไปวัดวันสำคัญต่างๆไปทำบุญเนี่ยน้องก็จะเห็นออกการแสดงธรรมหรือการเทศเนี่ยของพระสงฆ์อยู่บ่อยๆ ถูกไหมคะ อ่า อ่ะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าการเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยวิธีนี้เนี่ยผู้เผยแพร่จะต้องมีความรู้อ่า มีความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนเนี่ยเป็นอย่างดี อ่าการเทศหรือการแสดงธรรมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเผยแพร่ที่ได้ผลดีนะคะมาทุกยุคทุกสมัย อ่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่ เช่นน้องไปวัดเนี่ยจะเห็นบ่อยเลยนะคะเกี่ยวกับการแสดงธรรมอ่าการเทศต่างๆนะคะที่มีพระสงฆ์เนี่ยเทศอ่าโดยให้หลักคำสอนต่างๆถูกไหมเช่นน้องไปวัดวันเข้าพรรษาหรือวันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีการแสดงธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะโอเคนี่ในหัวข้อแรก ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สองนะคะก็คือการเผยแพร่ด้วยการศึกษาและการปฏิบัติธรรม นะคะอ่าเขาบอกว่าในยุคแรกของการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นการศึกษาแบบท่องจำถูกไหมเป็นการศึกษาแบบท่องจำสืบทอดกันมานะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าการถ่ายทอดด้วยวิธีท่องจำเนี่ยทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนนะคะต่อมาเนี่ยเขาจะได้มีการแบบจดอาจดจารึกจดจารึกพระพุทธพระพุทธวจนะนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเป็นการท่องจำอย่างเดียวถูกไหมอาจจะมีการคลาดเคลื่อนอ่ะพอวิวัฒนาการผ่านมาเนี่ยเขาก็เลยมีการจารึกหรือว่ามีการจดบันทึกนะคะเป็นออกเป็นลายลักษณ์อักษร นะคะเกี่ยวกับการเผยแพร่ การเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะน้องจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเกิดไปเคยบวชเป็นสามเณรถูกไหมคือว่าในห้องนี้นักเรียนเคยบวชเป็นสามเณรถูกไหมนักเรียนบวชเข้าไปปุ๊บนะคะนักเรียนก็จะต้องศึกษาพระธรรม ต่อไหมจะมีหนังสือหรือเป็นสมุดหรือเป็นหนังสืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับพระธรรมเกี่ยวกับพระธรรมวินัยที่สามเณรหรือว่า พระสงฆ์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม ถูกไหมคะอ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะอ่าต่อมาในหัวข้อที่สาม ถ้านักเรียนไม่ฟังเรียนบอกคุณครูนักแชทมาบอกก็ได้นะหรือว่าเปิดไมค์บอกได้นะคะอ่า ในหัวข้อที่สามนี้นะคะก็คือจะเป็นสถาบัน สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่นะคะคืออะไรก็คือเขาบอกว่าในยุคแรกการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหลักเลยเนี่ยก็คือผู้นำผู้นำสังคม นะคะเพราะว่าอะไรเพราะถือเป็นศูนย์กลางความเชื่อของประชาชน นะคะโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ถูกไหมถ้าพระมหากษัตริย์เนี่ยเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาประชาชนเนี่ยก็ย่อมที่จะ เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาด้วยนะคะอ่ะอันนี้คือ แนวทางของการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในในยุคโบราณนะคะเดี๋ยวจะมีมาในปัจจุบันด้วยนะคะ อ่ะในยุคแรกเนี่ยก็คือว่ากลุ่มเป้าหมายคือผู้นำนะคะเกิดผู้นำผู้นำมีความเชื่อประชาชนเนี่ยก็ย่อมที่จะมีความเชื่อและก็ศรัทธาไปด้วยนะคะอ่าอันนี้คือในหัวข้อที่สามนะคะต่อมา อ่ะต่อมานะคะในหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เออ หนึ่งจุดสอง ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ในหน้าที่สามของนักเรียนเลยเมื่อกี้เป็นแนวทางในการแพร่โบราณถูกไหมคะแต่ในหน้าที่สามของนักเรียนในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นแนวทางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยในสมัยปัจจุบันอ่าในสมัยปัจจุบันนะคะเรามาดูอะไร ปัจจุบันเนี่ยเป็นความเปลี่ยนแปลงถูกไหมไม่ว่าจะเป็นออกโซเชียลต่างๆเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะคะอ่าเขาบอกว่าปัจจุบันเป็นยุคสมัยสมัยของความเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ โลกเนี่ยภายใต้ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์ อ่าเป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆเลยนะคะส่งผลให้เกิดโลกที่ไร้พรมแดนถูกไหมศาสนาหรือว่าเราเนี่ยนะคะ เกิดการติดต่อถูกไหมการติดต่อการเผยแพร่นะคะที่ไร้พรมแดนนะคะก็คือทำไมก็คือเขาบอกว่าส่งผลให้เกิดโลกที่ไร้พรมแดนที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลเข้าด้วยกันเข้าด้วยกันเข้าถึงกัน นะคะเป็นสังคมแห่งข้อมูลข่าวสาร และก็เครือข่ายสังคมออนไลน์ ในรูปแบบต่างๆนะคะการจะนำพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนในสังคมเนี่ยย่อมที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้นเลยนะคะจะต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ด้วยอ่านี่คือส่วนหนึ่งนะคะต่อมา อ่ะต่อมานะคะให้เรียนดูตามหนังสือในหน้าสี่เลยนะคะ เปิดในหนังสือหน้าที่สี่ของปีอาทีนี้เรามาดูในหัวข้อแรก เรามาดูในหัวข้อแรกเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าการเผยแพร่ด้วยการแสดงธรรมและการเทศน์ อ่านะคะเหมือนกันเลยกับหัวข้อแรกเมื่อกี้ถูกไหมก็คือทำไมก็คือเป็นการแสดงธรรมด้วยการเทศน์นะคะถือเป็นรูปแบบการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยที่เป็นรูปแบบเฉพาะนะคะและเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอ่าตั้งแต่ยุคโบราณถูกไหมจนมาถึงปัจจุบันเองก็ยังมีการแสดงธรรมอ่ามีการแสดงธรรมมีการเทศน์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะคะโดยอย่างยิ่งการแสดงปาฐกะ การแสดงปาฐกถาธรรมนะคะถ้าอ่านที่ขอโทษด้วยนะคะลูกให้เขียนขีดเส้นใต้ไว้เลยในสุขเคมีนะคะจะอยู่ในหัวข้อที่หนึ่งในออกเกือบเกือบบรรทัดสุดท้ายนะคะขีดเส้นใต้เอาไว้อ่ะวิธีนี้เนี่ยเป็นการเอ่อเป็นวิธีการเผยแพร่พุทธศาสนาที่นิยมกันแพร่หลายในปัจจุบันนะคะให้เรียนขีดเส้นใต้เอาไว้เลย โอเคต่อมานะคะในหัวข้อที่สองนะคะก็คืออะไรก็คือ การเผยแพร่พระพุทธศาสนา ผ่านองค์กรทางพระพุทธศาสนานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าองค์กรเนี่ยองค์กรที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง นะคะแต่ในนี้เนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธศาสนามีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอินเดีย อ่าเชื่อว่ายังเคยได้เคยเรียนผ่านมาแล้วแหละตั้งแต่มหนึ่งมสองนะคะได้เรียนรู้มาแล้วก็คือศาสนาของเรามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียถูกไหม มีศูนย์กลางอยู่ในทวีปเอเชีย นะคะช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า พุทธศาสนิกชนชาวเอเชียเนี่ยได้อพยพนะคะไปทำมาหากินเนี่ยในในแถบทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกา ได้นำเอาพระพุทธศาสนาเข้าไปเผยแพร่ในดินแดนเหล่านั้นด้วยนะคะเผยแพร่ทำไมเพื่อความเป็นเอกราชนะคะจึงได้มีการรวมกลุ่มเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆนะคะอ่ะเรามาดูว่ามีรูปแบบอะไรบ้างที่ครูยกมานะคะ ตัวอย่างจะมีอยู่ในหนังสือของนักเรียนเลยในหน้าที่สี่ นะคะอ่าในหน้าที่สี่หัวข้อที่สองนะคะ อ่า องค์กรทางพระพุทธศาสนา นะคะที่ครูได้ยกมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าอะไรองค์กรทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นการพัฒนาการพัฒนาการนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยให้มีความ มุ่งเน้น คุณค่าในหลักคำสอนนะคะมีการศึกษาและก็วิเคราะห์หลักธรรมต่างๆอย่างเป็นระบบ จึงได้มีการรวมกลุ่ม อ่ามีการรวมกลุ่มกันเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาในรูปแบบในรูปแบบต่างๆทั้งระดับชาติและก็ระดับนานาชาตินะคะรูปแรกที่ครูนำมาให้ดูนะคะเป็นวัด อ่ะองค์กรทางองค์กรทางศาสนาอันนี้ก็คือวัด นะคะก็คือวัดที่ครูยกมาเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะคะวัดเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเอ่อ ถือได้ว่าเป็นพุทธศาสนสถาน ถูกไหมอ่าเป็นศูนย์กลางอีกอย่างหนึ่งเป็นศูนย์กลางในการศึกษาหรือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะคนส่วนใหญ่เลยเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เห็นมากก็คือวัดถูกไหมลูกอ่าที่เป็นองค์กรทางศาสนาหลักๆของไทยเราเลยเนี่ยก็คือวัด นะคะวัดเนี่ยหรือพุทธศาสนสถานนะคะเป็นอะไรเป็นศูนย์กลางการศึกษา อ่าแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ดังนั้นเนี่ยวัดเนี่ยจึงเป็นศูนย์กลางเลยเอาง่ายๆวัดเป็นศูนย์กลางของเอ่อ ของพระพุทธศาสนาหรือว่าพุทธศาสนิกชนต่างๆนะคะอย่างเช่นมีพิธีกรรมอะไรสำคัญสำคัญถูกไหมเราก็ต้องไปวัด ถูกไหมคะอ่า นะคะ อ่ะต่อมาต่อมาเป็นเป็นภาพที่สอง นะคะเป็นภาพที่สองตรงนี้ก็คือเป็นอะไรเป็น ศูนย์ส่งเสริมนะคะเป็นศูนย์ส่งเสริม อ่าเป็นศูนย์ส่งเสริมศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยอ่าจะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี นะคะอ่าอันนี้คือองค์กรทางพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่ง นะคะส่วนอันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้เป็นตราสำนักงานนะคะตราสำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติอันนี้ครูยกมาให้ดู นะคะโอเคอันนี้เนี่ยคือ สิ่งต่างๆหรือว่าเป็นองค์กรอ่าเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนา นะคะหลักๆเลยที่เราจะเอ่อยึดถือเลยก็คือเป็นอะไรวัด ถูกไหมหลักๆของคนไทยเราก็คือวัดเนี่ยเป็น ศูนย์รวมอ่าศูนย์รวมจิตใจ นะคะศูนย์รวมจิตใจไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรสำคัญต่างๆเราก็ต้องไปวัดอยู่แล้วถูกไหมลูกอ่านะคะ โอเค อ่ะต่อมา อ่ะ ต่อมาเนี่ยในหัวข้อที่สาม นะคะหัวข้อที่สามของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่เอ่อ ในหน้าที่ห้า นะคะเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ห้าเลยนะคะ ในหัวข้อที่สามนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติธรรม นะคะด้วยการปฏิบัติธรรมคืออะไร ก็คือการบรรลุผล หรือเป้าหมาย จากการปฏิบัติด้วยตนเอง นะคะพระพุทธเจ้าพระสงฆ์หรือผู้แสดงธรรมเนี่ยเป็นเพียงกัลยาณมิตรที่คอยแนะนำสิ่งที่ถูกต้องอ่าบุคคลจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง ถูกไหมอ่า อย่างเช่นนักเรียนเรียนหนังสือเนี่ยถ้าคุณครูพูดอย่างเดียวพูดอย่างเดียวนักเรียนไม่ลงมือปฏิบัติด้วย อ่าเรียนจะรู้เรื่องจะเข้าใจไหมคะ ก็ไม่เข้าใจถูกไหมดังนั้นไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนเองเนี่ยก็จะต้องเอ่อร่วมด้วยช่วยกันถูกไหม อันนี้ก็เช่นเดียวกันการปฏิบัติธรรม นะคะ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเป็นเพียงแค่สิ่งที่แนะแนวทางให้เราเฉยๆ อ่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จเองได้เราก็จะเราก็จะต้องมีการลงมือปฏิบัติลงมือทำด้วย ถูกต้องไหมคะ โอเคนะคะในหัวข้อนี้อ่ะ อ่ะนี่มาดูหัวข้อสุดท้ายนะคะหัวข้อสุดท้ายก็คือการเผยแพร่พระพุทธศาสนาผ่านสื่อเทคโนโลยี อ่าผ่านสื่อเทคโนโลยีเรียนเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนะคะมีความก้าวหน้าอ่ามีการสื่อสารที่ไร้พรมแดนเราอยู่ประเทศไทยเพื่อนอยู่ต่างทวีปต่างเอเชียต่างๆนะคะสามารถติดต่อสื่อสารได้อ่ะพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันนะมีการเผยแพร่มีการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยผ่านสื่อเทคโนโลยีได้นะคะได้ยังไงมาดูกันนะคะเขาบอกว่าอิทธิพลจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ย ส่งผลให้การเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยมีการเผยแพร่หลักธรรมผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆอ่าเรียกว่าอะไรมัลติมีเดียนะคะซึ่งคนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าไปศึกษาเอ่อค้นคว้าได้อย่างสะดวกเช่นอะไรอย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างเลย Google ถูกไหมนักเรียนอยากรู้อะไรก็ก็พิมพ์เข้าไปอย่างเช่น Google น้องอยากรู้เอ่อประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าหรือว่าประวัติความเป็นมาของ พระพุทธศาสนานักเรียนก็สามารถที่จะ search เข้าไปหาข้อมูลได้เลยถูกไหมมันก็จะเด้งขึ้นมาให้นักเรียนเลยนะคะอย่างที่เขาบอกไงว่าพระพุทธศาสนาเองเนี่ย ก็มีการเผยแพร่ผ่านทางสื่อเทคโนโลยีได้ด้วย นะคะเรียกว่าอะไรมัลติมีเดียนะคะอ่า โอเค อ่ะ สำหรับในวันนี้นะคะในหัวข้อที่หนึ่งพระพุทธวิชาวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยครูจะไม่ครูจะไม่ใส่เนื้อหาให้เรียนเยอะในหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นเกิน เนาะครูก็เลยแบ่งมาเป็นเอ่อมาเป็นหัวข้อหัวข้อนะคะถ้าไปทีละเรื่องทีละหน่วยเลยเนี่ย นะคะนักเรียนไม่ไหว อ่าเพราะว่าพระพุทธก็จะเป็นค่อนข้างที่เนื้อหาจะเยอะพอสมควรนะคะแต่วันนี้เนี่ยหัวข้อแรกเลยเนี่ยที่ครูนำมาก็เกี่ยวกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนา นะคะ ให้เรียนเนี่ยลองกลับไป ศึกษาทบทวนดูนะคะ แล้วก็ ที่ครูนำมาเนี่ยก็นำมาจากในหนังสือ แต่อาจจะเป็นการสรุปสั้นๆ ย่อๆ ง่ายๆนะคะ เพื่อความเข้าใจนักเรียนจะได้ไม่ต้องแบบ อ่านหนังสือทุกตัวบรรทัด นะคะอ่าทีนี้อย่าลืมเตรียมสมุด วันนี้เนี่ยยังไม่มีแบบฝึกหัด นะคะ ยังไม่มีแบบฝึกหัด ยังไม่มีการบ้านใดๆทั้งสิ้น อ่าแต่ให้จบ หน่วยที่หนึ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณครูจะมีงานให้ นักเรียนทำนะคะ โอเคอ่ะทีนี้วันนี้นะคะ นักเรียนมีคำถามอะไรจะถามคุณครูไหม อ่าอัญชันมีอะไรจะถามคุณครูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ เบส เบสมีอะไรถามคุณครูไหมคะ
ไม่มีครับเรียนเข้าใจดีครับครู
ครับนัชชา
ไม่มีค่ะ
วุ้นเส้นวุ้นเส้นอยู่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ สตางค์ สตางค์อยู่ไหมเอ่ย อ่ะนาราวิทย์มีคำถามไหมลูก มีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ เฟรมเฟรมอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับบอส
อยู่ครับอยู่ครับ
เฟรมอยู่ไหมเฟรมอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
อ่ะเฟรมเข้าใจไหมที่ครูสอนไปเมื่อกี้
ครับ
เข้าใจนะ บอสล่ะบอสล่ะ
ครับ
บอสล่ะ บอสอยู่ไหม อ่ะ บอสเงียบหายไปนะคะ มีใครอีกบ้าง นาย
ครับ
เข้าใจไหมคะลูก
เข้าใจครับ
หู หูอยู่ไหม
อยู่ครับ
หูเปิดกล้องให้ครูหน่อยเร็ว เปิดได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเช็คชื่อ เช็คชื่อให้ เช็คชื่อแล้วก็ให้คะแนนไปในตัวดีกว่า อ่า ใครเปิดกล้องให้ไปเลยหนึ่งคะแนน อ่า ส่วนใครปิดกล้องก็ไม่ได้คะแนนไปนะคะ ส่วนคนที่กล้องมีปัญหา อ่า อย่างเบนซ์โอเค นั่นก็คือละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ากล้องเปิดไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเริ่มเช็คชื่อแล้วก็เริ่มให้ให้คะแนนคนที่เปิดกล้องดีกว่า นะคะเออได้ได้คะแนนเสริมไปด้วยนะคะส่วนเบนซ์เบนซ์ไม่ต้องคิดมากนะคะลูกครูเข้าใจว่ากล้องบางทีเปิดไม่ได้แต่ใครที่ เครื่องมือสื่อสารพร้อมนะคะแต่ไม่เปิดกล้องเนี่ย นะก็เสียคะแนนตรงนั้นไปนะคะ อ่าสัปดาห์หน้านะเปิดกล้องนะคะเปิดกล้องทุกคนเลยอ่ะทีนี้นะคะเมื่อเรียนไม่มีคำถามแล้วเนี่ยนะคะก็คือสรุปง่ายๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับแนวทางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบถูกไหมลูกอ่ามีอยู่หลายรูปแบบนะคะให้เราเลือกที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นำมาก็คือเอ่อสมัยโบราณกับสมัยปัจจุบัน ไหมปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความล้ำหน้ามากกว่าก็คือมีเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยอ่าเข้ามาช่วยในการเผยแพร่นะคะแต่สิ่งที่ยังคงอยู่เลยก็คือการแสดงธรรมกับการเทศน์ ถูกไหมการแสดงธรรมกับการเทศน์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณปัจจุบันเขาก็ยังเอามาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่นะคะในการแสดงเทศน์แล้วก็แสดงธรรมต่างๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูครูก็ ในชั่วโมงนี้เนี่ย ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเรามาต่อเรามาต่อกันในหัวข้อที่สองก็คือการเผยแพร่แล้วก็การนับถือพระพุทธศาสนานะคะในประเทศต่างๆอ่านะคะสัปดาห์หน้าเรามาดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีการนับถือศาสนาใดกันบ้าง นะคะอ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนอ่าสวัสดีค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเรียนไม่มีคำถามแล้วเนี่ยนะคะก็คือสรุปง่ายๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับแนวทางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบถูกไหมลูกอ่ามีอยู่หลายรูปแบบนะคะให้เราเลือกที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นำมาก็คือเอ่อสมัยโบราณกับสมัยปัจจุบัน ไหมปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความล้ำหน้ามากกว่าก็คือมีเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยอ่าเข้ามาช่วยในการเผยแพร่นะคะแต่สิ่งที่ยังคงอยู่เลยก็คือการแสดงธรรมกับการเทศน์ ถูกไหมการแสดงธรรมกับการเทศน์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณปัจจุบันเขาก็ยังเอามาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่นะคะในการแสดงเทศน์แล้วก็แสดงธรรมต่างๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนอ่าสวัสดีค่ะ